มาดูเรื่องคนไข้กับโรงพยาบาลที่มีการร้องเรียนกันหน่อยค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยคณะแพทย์และผู้บริหารโรงพยาบาลระนองก็ตั้งโต๊ะแถลงข้อเท็จจริงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกรณีที่พี่สาวเนี่ยร้องเรียนให้โรงพยาบาลรับผิดชอบเพราะว่าพาน้องสาวที่ปวดท้องรุนแรงไปรักษานะคะแต่ว่าน้องเนี่ยต้องนั่งรอหมอนานจนทนความเจ็บปวดไม่ไหวแล้วก็เสียชีวิตค่ะ
เป็นไตด้วยครับเป็นไตด้วย
เขามีโรคไตอยู่ค่ะเขามีโรคประจำตัวอยู่
เตรียมตัวด้วย
ไม่กล้า
ไตไม่ได้กินได้
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยเจ็บมาก เจ็บเยอะ เจ็บมาก นี่ว่าช่วยอะไรไม่ได้เลยเหรอ
ที่เห็นในคลิปคุณผู้ชมคะก็คือพี่สาวเนี่ยคุณสุภาวดีเขาถ่ายน้องสาวเอาไว้นะคะน้องสาวก็คือน้องป๊อปนะคะทรมานร้องโอดโอยอยู่บนเตียงคนไข้เพราะว่าเธอปวดท้องมากพี่ก็พยายามไปตามหมอตามพยาบาลแต่เขาบอกว่าไม่มีใครเข้ามาดูอาการน้องเขาเลยนะคะแล้วน้องก็ปวดท้องรุนแรงมีโรคประจำตัวก็คือโรคภูมิแพ้ตัวเองลงไตและกล้ามเนื้อขาอ่อนแรงเธอเล่าว่าพอน้องไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยเจ้าหน้าที่ห้องฉุกเฉินฉีดยาบรรเทาปวดให้แล้วก็ส่งน้องขึ้นวอร์ดคนไข้ให้นอนรอดูอาการ แต่ระหว่างที่อยู่ห้องผู้ป่วยอะค่ะน้องสาวเธอก็อาการหนักขึ้นเธออ้างว่าไม่มีหมอมารักษาเรียกพยาบาลมาช่วยพยาบาลก็ไม่สนใจแล้วพูดจาไม่ดีด้วย สุดท้ายน้องสาวเนี่ยทนปวดจนถึงเช้าค่ะญาติญาติเนี่ยต้องตัดสินใจว่าจะพาน้องเนี่ยย้ายโรงพยาบาลไปที่โรงพยาบาลในจังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่น้องเนี่ยทนเจ็บไม่ไหวนะคะสุดท้ายน้องเสียชีวิตคารถเข็นตอนที่รอพ่อกำลังขับมารับค่ะ เนี่ยค่ะในใบบรณบัตรเนี่ยนะคะแพทย์ระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่าเพราะเลือดออกในช่องเยื่อหุ้มหัวใจ พี่สาวเอาคลิปนี้ค่ะที่เธอถ่ายไว้เอามาร้องเรียนขอความเป็นธรรมอยากให้พยาบาลตอบคำถามนะคะก็คือว่าทำไมถึงปล่อยให้น้องขาดการดูแลจนน้องเสียชีวิตแล้วทำไมเจ้าหน้าที่ห้องฉุกเฉินถึงส่งน้องขึ้นไปหอผู้ป่วยทั้งๆที่น้องยังอาการรุนแรงแล้วทำไมน้องต้องรอจนถึงเช้าหมอถึงจะมาดูแลและโรงพยาบาลไม่มีหมอเวรเลยหรืออย่างไรคนไข้จึงต้องทนรอถึงเช้านี่คือพี่เขาต้องการคำตอบค่ะ ล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมคะทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลระนองและคณะแพทย์ก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวชี้แจงเรื่องนี้นะคะอธิบายลำดับเหตุการณ์สาเหตุการเสียชีวิตและก็บอกว่าเบื้องต้นจะไปขอขมาต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตรวมถึงสั่งตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเรื่องนี้ด้วยค่ะไปฟังผอ.อธิบายเรื่องนี้ค่ะ
แต่ในระหว่างที่ ย้ายผู้ป่วยเนี่ยนะมาเพื่อจะขึ้นรถหน้าห้องฉุกเฉิน ผู้ป่วยก็มีอาการเกร็งนะแล้วก็ มีอาการหัวใจหยุดเต้นก็เข้าไปปั๊มหัวใจในห้องฉุกเฉิน นะสุดท้ายผู้ป่วยเสียชีวิตผลชันสูตรเนี่ยพบว่า อาการปวดท้องเนี่ยสาเหตุเกิดจาก ลำไส้นะขาดเลือดนะก็จะปวดรุนแรงอย่างที่เห็นเลย นะให้ยาแก้ปวดก็ดีขึ้นนิดหน่อยแล้วก็ปวดอีก แต่สาเหตุเสียชีวิตจริงๆเนี่ยเกิดจากเส้นเลือดใหญ่ที่ออกจากหัวใจ นะมีการปริแล้วก็ฉีกขาด คือในเหตุการณ์เนี่ยก็อาจจะมีความกดดันเนื่องจากผู้ป่วยเองก็ปวดท้องเยอะ แล้วจังหวะที่ร้องดัง นะแล้วก็พอดีมีการถ่ายภาพการถ่ายวิดีโอซึ่งเป็นกฎระเบียบของโรงพยาบาลซึ่ง ก็อาจจะมีการใช้เสียงที่ดังนิดนึงเพื่อให้ญาติ หยุดถ่ายภาพหรือหรือการถ่ายวิดีโอนะซึ่งอันนี้ก็เจ้าที่พยาบาลก็ได้ทำตามระเบียบแต่ก็เข้าใจอยู่ฮะภาวะ เสียงดังเนี่ยอาจจะเป็นการแสดงพฤติกรรมที่ดูแล้วไม่ไม่เหมาะสมอันนี้ต้องต้องขอโทษนิดนึงว่าก็ขอแสดงความเสียใจตรงนี้ด้วยนะแต่ทุกคนเนี่ยเจตนาดีเหมือนกันหมดครับแล้วทางโรงพยาบาลนี้ไม่ได้นิ่งนอนใจนะตอนนี้เราตั้งคณะกรรมการ สอบสวนข้อเท็จจริงแล้วแล้วก็ข้อเท็จจริงทั้งหมดเนี่ยก็จะสรุปเป็นรายงานแจ้งให้ทราบ
อ่ะถ้าฟังจากที่คุณหมอพูดเนี่ยก็คือหมอก็ฉีดยาระงับปวดให้นะคะที่ห้องฉุกเฉินแล้วก็เอ็กซเรย์อัลตราซาวด์เพิ่มเติมแล้วย้ายไปที่ตึกอายุรกรรมหญิงก็ได้รับยาแก้ปวดเพิ่มอีกครั้งหนึ่งทีมแพทย์วางแผนจะเอ็กซเรย์เพิ่มเติมและญาติก็ประสงค์จะไปรักษาตัวที่สุราษฎร์ธานีโรงพยาบาลก็ประสานแล้วก็ทำพื้นฐานเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แล้วในระหว่างการเคลื่อนย้ายเนี่ยผู้ป่วยก็มีอาการเกร็งแล้วก็หัวใจหยุดเต้นค่ะ
อืม ครับ
นี่แหละค่ะก็เป็นคำอธิบายซึ่งทางโรงพยาบาลบอกว่าก็จะพร้อมรับผิดชอบตามกฎหมายนะคะเบื้องต้นเนี่ยเอ่อเงินช่วยเหลือเยียวยานะคะตามกฎหมายระบุเอาไว้ตั้งแต่ สองแสนสี่หมื่น บาทแต่ไม่เกิน สี่แสน บาทแล้วก็จะทบทวนบุคลากรทางการแพทย์ในการตรวจวินิจฉัยรักษาโรครวมถึงการให้บริการของเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะและค่ำวันนี้ก็จะไปร่วมงานศพเพื่อแสดงความอาลัยและให้การช่วยเหลือเยียวยาต่อไปค่ะ